เราจะรวมคนหล่อเตะบอลห่วยมาไว้ด้วยกัน
มึงจะได้โยโค้ชเจนน่าให้ตะบะแตกตามทฤษฎีที่ว่าพี่แกแรดอะนะ
และทำให้อียายป้านั้นไปต่อไม่ได้ ถ้าเราล่ารายชื่อได้เกินครึ่งก่อนประชุมผู้ปกครองนะ อีป้านั่นก็ได้เป็นแค่ดีโค้ชไปเลยเว้ย เฮ้ยพวกมึง รวม รวมมา เข้าแถวเลยไป นี่คือการคัดตัวนักบอลโรงเรียน ถ้าใครผ่านไปได้ ก็ได้มาซ้อมกับทีมพรุ่งนี้ แล้วนี่พวกมึงถือบอลมาทำไมเนี่ย เราจะไม่คัดกันแบบเดิม ทิ้งปล่อยปล่อยปล่อย โอเค
แถวตอนลึกฮะ
เข้าแถวไว้ สู้ๆไป ไอ้บิ๊กอุ้ม อะไรวะ เฮ้ย พวกมึงข้างหลังอะนั่งลงให้หมดเลยนะ นั่ง พวกเธอนั่งตรงนั้นเลย คนแรกพร้อมไหม พร้อม โอเค พร้อมไหม1 2 3เปิด
ใจไม่เจ็บอ่ะโอ้ยหล่อมาก
ผ่าน
เฮ้ย แล้วไม่คัดแบบปกติเหรอ
แล้วมึงคิดว่าถ้ากูให้มึงมาสอบทฤษฎีเนี่ย มึงจะผ่านไหม
ไม่ผ่าน
คนต่อไป 1 2 3เปิด ไม่ผ่าน คนต่อไป1 2 3เปิด ผ่าน ผ่าน ผ่าน
แม้ว่ามันจะเหนื่อยจะล้าเท่าไร
So cool.
แค่มีเธอฉันก็ไม่กลัว
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ